กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม สวัสดีครับ ผมอาจารย์พิสิษฐ์พยากรณ์ กลับมาพบกันในการพยากรณ์ดาวจรประจำเดือนกรกฎาคม 2565 นะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ท่านที่มีลัคนาเกิดใน ราศีสิงห์นะครับ ชาวลัคนา ราศีสิงห์ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระอาทิตย์นะครับ ในช่วงต้นเดือนนั้นครองอยู่ในราศีเมถุนได้ตำแหน่งราชาโชคดังนั้น ก็ ในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนท่านรีบ ทำอะไรรีบทำเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่องานการเจรจาโดยเฉพาะผมเน้นไปในการเจรจานะครับโดยใช้ศาสตร์ที่มีความรู้มีข้อมูลนะครับเพราะ ร่วมอยู่กับดาวพระพุธทำให้มีความโดดเด่นนะครับพระพุธก็ได้เป็นตำแหน่งเกษตร พระอาทิตย์ได้ตำแหน่งราชาโชคทุกเรื่องจะได้รับการตอบรับนะครับเป็นอย่างดีเรื่องที่คิดว่ายาก ก็ง่ายขึ้นนะครับเรื่องที่คิดว่าไม่ยากก็จะกลายเป็นง่ายมากนะครับถึงแม้ดาวพระพฤหัสเนี่ยจะอยู่ในภพมรณะเรียกว่าดาวผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยอุปถัมภ์ค้ำชูเนี่ยอาจจะให้ความห่างเหินไปนะครับ แต่ ในช่วงต้นเดือนนั้นดาวประจำตัวท่านเดินดีนะครับท่านก็ ต้องเร่งรีบนะครับในเมื่อรู้จังหวะดวงดาวก็ฉวยโอกาสซะนะครับและดาวและในภพกัมมะนะครับ ก็ยังมีดาวพระศุกร์นะครับ ครองเรือนอยู่ ซึ่งก็ยังส่งผลดีเพราะได้ตำแหน่งเกษตรก็เรียกว่าเป็นการ เพิ่มพูนนะเพิ่มพูนผลประโยชน์เพิ่มพูนความสำเร็จแต่วันที่7กรกฎาคมเมื่อดาวมฤตยูย้ายเข้ามาสัมพันธ์กับดาวพระศุกร์นะครับแต่ก็อาจจะยังไม่ได้เกิดผล เรียกว่าด่วนจีทีเดียวเพราะว่าดาวมฤตยูเป็นดาวใหญ่และเคลื่อนไหวช้าและไปอยู่ในธาตุดินนะครับท่านก็อาจจะมี ความ สัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานติดต่อประสานงานกับคนที่มีทัศนคติไม่ค่อยตรงกันหรอกนะครับหรืออาจจะต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมนะฮะบางทีการเจรจานั้นเนี่ย ก็จะ คุยกันลำบากดังนั้น ให้รีบเจรจาทำทุกอย่างให้เสร็จสิ้นงานสำคัญนะครับ งานที่มีผลตอบแทนสูงค่าเร่งทำตั้งแต่ช่วง ต้นเดือนถึงกลางเดือนนะครับพอหลังจากกลางเดือนไปแล้วนะครับทั้งดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์คือดาวประจำตัวท่านนั้นก็จะโคจรมายังราศีกรกฎซึ่งเป็นภพวินาศ นะครับจากที่ ง่ายๆมันก็จะเริ่มยากขึ้นนะครับแต่ดาวพระอาทิตย์ดาวประจำตัวท่านเนี่ย มันก็ยังเป็นได้ตำแหน่งดาวมหาจักรนะฮะ แล้วก็เป็นตำแหน่งดาวยงยศของดาวพระอาทิตย์นะครับ ก็เรียกว่าต้องออกแรงพอสมควรนะครับ ก็เหมือนที่เขาบอกมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่น ฟันโฉงเฉง ช่างผาดโผนนักหนาหน้ายำเกรง ยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว มันจะต้องออกแรงมากเป็นพิเศษนะครับ ประกอบกับ ดาวพระเสาร์ที่ถูกเร่งนะครับเร่งกำลังขึ้นมาในซึ่งอยู่ในภพอริเนี่ยนะครับก็เรียกว่ามันจะมีอุปสรรคมากขึ้นในช่วงกลางเดือนไปไม่ว่าจะเป็น ศัตรูเก่าๆคนที่แอบแฝงไว้หรือคู่แข่งทางการค้านะครับที่เป็นคู่แข่งเก่าและคู่แข่งขนาดใหญ่ด้วยนะครับ ก็จะทำให้ท่านเนี่ย ต้องใช้เวลาในการ ทำงานมากขึ้นใช้เวลาในการแก้ปัญหามากขึ้นนะครับเรียกว่าเข้ามาไม่ได้ทำให้ท่านราบรื่นนะครับแต่ท่านก็สามารถ ที่จะผ่านพ้นมันได้นะครับเพราะดาวตำแหน่งดาวดีอยู่นะครับ รวมกระทั่ง ท่านจะต้องใช้ข้อมูลนะครับเรียกว่า ข้อมูลทางวิชาการข้อมูลอะไร support ทั้งหมดนะครับข้อมูลอ้างอิงหรือ การทดสอบการอะไรก็แล้วแต่เพราะมันเป็นสัมพันธ์เกี่ยวกับดาวทางด้านความรู้ในเชิงงานในเชิงความละเอียดของงานความรู้ด้านข้อมูลเทคนิคเปรียบเทียบอะไรก็แล้วแต่นะครับ สำหรับอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ท่านจะต้องระมัดระวังเรื่องการเขาเรียกว่า หลงลืมทรัพย์สิน นะครับหรือทรัพย์สินสูญหาย หรือ ทรัพย์สินเสียหายอะไรครับต้องระมัดระวังนะครับในเดือนนี้นะครับเพราะมันเข้าไปสัมพันธ์อยู่ใน เขาเรียกว่าในภพที่เป็น ทรัพย์เขาเรียกเป็นความมั่นคงของท่านอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับบางคนไปเจรจาธุรกิจลืมมือถือไว้หรือรถอาจจะจอดไว้มีใครมาเฉี่ยวมาชนต้องซ่อมแซมเสียหายหรือขโมยขึ้นบ้านเอานู่นเอานี่ไปท่านก็ต้องเพิ่มความรอบคอบนิดหนึ่งนะครับ สำหรับคู่เจรจาเนี่ย นะครับ ก็จะทำให้ท่านเนี่ยมีความรู้สึกเดาใจยากเหมือนกันนะครับค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าไม่อยู่กับร่องกับรอยนะครับไม่อยู่กับร่องกับรอยคือไม่ใช่ว่ายึกยักขี้โกงนะคือหมายถึงว่าเขาอาจจะ อารมณ์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวตัดสินใจเดี๋ยวชะลอไว้ก่อนอะไรลักษณะอย่างนั้นครับในเดือนนี้นะครับ ทางด้านการ เงินนะครับ การเงินในช่วงต้นเดือนนะครับก็ดีนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นการหาเงินหรือท่านจะเป็นการ ติดตามเงินติดตามรายได้ต่างๆในช่วงต้นนี้มันจะมา drop ช่วงกลางเดือนอยู่นิดนึงแต่พอปลายเดือนไปแล้วเนี่ย ก็จะ คือปลายเดือนคือวันที่28นะดาวพระพุธถึงจะย้ายจาก ภพวินาศเข้ามาสู่ ภพตนุคุมตัวเองซึ่งดาวพระพุธก็เป็นดาวประจำเรือนกดุมภะคือการเงินของท่านนะครับก็ได้ตำแหน่ง มหาจักรแล้วก็ตำแหน่งราชาโชคก็เรียกว่า มันจะมี ช่วงหนึ่งที่มันอาจจะสะดุดอยู่ในช่วงของกลางเดือนหรือเกือบปลายเดือนนะครับก็เรียกว่า ท่านก็วางแผนให้ดีนะครับ สำหรับทางด้านความรักนั้นความรักในเดือนนี้ดูเหมือนท่านอาจจะมีความ โฟกัสหรือยุ่งไปในเรื่องของการงานนะครับคู่ของท่านเนี่ยอาจจะ เขาเรียกว่าอาจจะงอนๆบ้างให้ความเป็นตัวของตัวเองบ้าง ลักษณะอย่างนั้นนะครับ ก็เรียกว่า เป็นธรรมดานะครับบางทีเวลามันอาจจะหมุนไปได้ไม่ทันนะครับหรือบางคน ก็ถ้าไปเจอพบคู่ใหม่ๆนะครับ ก็อาจจะยังมีความไม่แน่นอนแล้วก็อาจจะเอาใจกันยากหรือบางทีท่านอาจจะเบื่อไปเองก็ได้นะครับเอาละครับ ก็ในเดือนกรกฎาคมนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ขอให้มีกำลังใจในการต่อสู้ต่อไปนะครับเพราะว่า ดวงดาวประจำตัวท่านได้ตำแหน่งมหาจักรวรรดิท่านก็ต้องเข้มแข็งนะครับเพื่อความสำเร็จที่รออยู่ครับ แล้วกลับมาพบกันในเดือนหน้านะครับสวัสดีครับ